ฮกกี่เรานะครับ ก็จุดเริ่มต้นจากสมัยรุ่นอากงผม เมื่อสักประมาณ 80 ปีที่แล้ว เราเป็นร้านโชห่วยในอำเภอพิมายครับ แล้วต่อมาก็ถูกส่งต่อให้กับทางคุณพ่อผม ก็ได้พัฒนาร้านขึ้นมาเป็นฮกกี่ซุปเปอร์สโตร์ฮกกี่ซุปเปอร์มาร์ทซึ่งตัวผมเองเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่ 3 เราก็ได้พัฒนาร้านเปิดสาขาที่ 3 เป็นฮกกี่เมกาสโตร์ปรับปรุงร้านให้มีความทันสมัย และดูมีมาตรฐานมากขึ้น และซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราก็มีทั้งหมด 14 สาขา มีสินค้ากว่า 50,000 SKU ที่คอยให้บริการลูกค้านะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของทางฮกกี่เรานะครับ มีความเป็นไฮบริดซึ่งมีความลูกผสมระหว่างค้าปลีกกับค้าส่ง ทำให้เรามีลูกค้าที่หลากหลาย ทางฮกกี่เองเนี่ยเราก็ปรับเปลี่ยนวิธีการขายอีกหนึ่งช่องทาง ก็คือเราก็มีในช่องทางของการขายออนไลน์ เพื่อรองรับกับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปครับ ในช่วงของทางโควิดนะครับ ทางฮกกี่ก็ได้ออกแคมเปญฮกกี่เดลิเวอรี่ส่งฟรีในรัศมี 10 กิโล เพื่อมารองรับให้กับลูกค้าที่ต้องการสั่งของอยู่ที่บ้าน ในส่วนของการใช้กรุงไทย Business ฮกกี่ของเราเนี่ยครับก็ปรับตัวที่จะชำระเงินผ่าน digital banking ทำให้เราสามารถลด cost ในการบริหารจัดการเงินสดได้เป็นอย่างดีนะครับ รวมถึงลดข้อผิดพลาดของแคชเชียร์ในการรับเงินและทอนเงินกับลูกค้า แล้วอีกส่วนหนึ่งฮกกี่ได้เข้าร่วมโครงการกับทางกรุงไทยในส่วนของ คู่ค้าพารวย ซึ่งตัวนี้เป็นโครงการที่ดีมากส่งเสริมทำให้ลูกค้าของฮกกี่ครับมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้น เนื่องจากฮกกี่เนี่ย มักจะจัดโปรโมชั่นดีๆ และมีโปรโมชั่นอยู่ตลอดเวลาทำให้ลูกค้าเราเนี่ยเขาจะมีวงเงินเพื่อสต็อกสินค้าเพื่อเอาไปทำกำไรทำให้ลูกค้าของฮกกี่เนี่ยมียอดขายที่เติบโต Krungthai SME ช่วยติดปีกให้กับธุรกิจของทางฮกกี่นะครับ ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าทางกรุงไทยเนี่ยเป็นคู่ค้าเป็น partner ที่ดี คอยให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเรื่องวงเงินในการประกอบธุรกิจรวมถึงการขยายธุรกิจต่างๆ ทางกรุงไทยยังพร้อมที่จะ support เงินทุนหมุนเวียนทำให้ทางฮกกี่เองเนี่ยขยายกิจการ อย่างรวดเร็ว และมียอดขายเติบโต อย่างรวดเร็วเช่นกัน ต้องขอขอบคุณทางกรุงไทยนะครับ ที่เป็น partner ที่ดีกับทางฮกกี่มาโดยตลอด และทำให้ฮกกี่เติบโตอย่างยั่งยืน ขอขอบคุณครับ